ผมว่า <coughs> เขาน่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะครับผมแต่เราก็คงไม่ต้องแบบบอกอะไรเยอะมาก
คือที่เขารู้กันคือว่า
ตามที่แฟนๆเข้าใจใช่ไหม
คือ
ก็ตามที่ทุกคนแบบ มีความคิดกัน
แล้วแต่
แล้วแต่คิด
ก็คือทุกคนคิดว่าเรา
เลย
กัน
เป็นแฟนกันนะ
เราแบบว่า ผมว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวคู่รักคู่หนึ่งนะซึ่งเป็นคู่รักต่างช่องไปแล้วนะครับผมปัจจุบันนี้นะครับนั่นก็คือมิกค์ ทองระย้านะครับกับโบว์ เมลดานั่นเองทั้งคู่นะครับเพิ่งมีการมาออกงานกันเป็นงานคู่นะก็คือได้มีการมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงหลายต่อหลายกรณีเลยนะครับผมเรียกว่ากรณีเหรอ ก็มีหลายข่าวนะครับผมหลายข้อสงสัยไม่ว่าเขาทั้งคู่เนี่ยจะเป็นอะไรกันสรุปเนี่ยรักกันใช่ไหมเป็นแฟนกันใช่ไหมเขาก็มีการตอบออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็มีการเผยถึงเรื่องการที่ทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องสัญญาของโบว์ เมลดากับทางช่อง3แล้วก็มีการขอบคุณทางช่อง7นะครับแล้วก็สัญญาของมิกค์ ทองระย้าวันนี้ผมจะมาอ่านข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังเครดิตข่าวและก็คลิปวิดีโอจากทางข่าวสดนะครับเขาได้บอกว่าโบควงมิกตอบแล้วเรียกแฟนได้ไม่ติดวอนอย่าเปรียบเทียบยาย่าพร้อมเคลียร์ทุกปัญหาดราม่าหลังย้ายช่องก็มีการพูดถึงกรณีที่เธอเนี่ยใส่ชุดเดียวกับยาย่าด้วยนะครับผมซึ่งก็มีแฟนๆเนี่ยเปรียบเทียบว่าเธอพยายามทำให้เหมือนยาย่าหรือเปล่าเพื่ออัพที่จะเล่นละครกับณเดชน์ซึ่งอันนี้มันก็โอ้โหเป็นประเด็นที่มันไม่น่าจะเป็นประเด็นได้เลยนะเพราะว่ามันแบบเล็กน้อยมากใครจะไปบังเอิญอ่ะมันแค่บังเอิญใส่ชุดเหมือนกันเท่านั้นนะครับโอเคไปอ่านเนื้อหากันนะครับผมเมื่อวันที่22นะครับโบว์ เมลดากับมิกค์ ทองระย้าเนี่ยควงคู่กันมาให้สัมภาษณ์ในงานเป็นพรีเซนเตอร์เปิดตัวแคมเปญ production ประกอบประกันภัยซีรีส์ใหม่ของบริษัท TQM Corporation นะครับทั้งคู่เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ถึงทริปหวานที่ไปด้วยกันที่พัทยาและสถานะล่าสุดนะครับทั้งคู่เขาก็บอกว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้ว่าเขาเป็นอะไรกันนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วคือใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้มีคำนิยามสำหรับตัวของเขาเองนะครับคือใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่ทุกคนก็คงรู้แหละว่าเป็นอะไรกันนะครับอันนี้ก็มีการไม่ได้บอกถึงสถานะของตัวเองนะก็ได้มีการพูดว่าจะเรียกอะไรก็ได้แต่เราทั้งสองคนเนี่ยรู้ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนครับไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายหลายๆคนเนี่ยคิดว่า เป็นแฟนกันหรือเปล่ามิกก็บอกว่าผมว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับไม่ค่อยได้ใช้คำว่าอะไรมากมายที่คุยกันอย่างมิกเนี่ยก็จะเรียกโบว่าโบโบครับส่วนโบเนี่ยก็จะเรียกมิกว่าพี่มิกเฉยๆนะครับมิกเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยคุยแค่คนเดียวเท่านั้นครับประทับใจอะไรในตัวของกันและกันโบก็บอกว่าจริงๆแล้วรู้จักกันมานานแล้วค่ะมิกก็บอกว่าผมเป็นคนน่ารักน่ารักมีการอวยตัวเองนะโบก็บอกว่าก็ได้จ้าน่ารักก็น่ารักเขาเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จักก็ดีแล้วที่เป็นแบบนี้แล้วก็ยิ้มมิกก็บอกว่าสำหรับผมเนี่ยน้องเขาก็น่ารักครับเป็นคนตั้งใจทำงานและดูแลครอบครัวนั่นเองซึ่งนักข่าวเนี่ยก็ได้ถามถึงกรณีที่โบเนี่ยย้ายจากทางช่อง7สีด้วยนะครับโบก็บอกว่าใช่ค่ะก่อนอื่นต้องขอบคุณทางช่อง7ด้วยที่ให้โอกาสเรามาตลอดสำหรับเราที่เราเปลี่ยนที่ทำงานก็คือเราทำเต็มที่ในทุกๆงานที่เขามอบมาให้ค่ะอะไรทำให้ตัดสินใจแบบนี้อย่างที่บอกไปค่ะเหมือนเราโตขึ้นด้วยอยากทำงานหลายรูปแบบมากขึ้นที่เราอยากจะทำด้วยค่ะจริงๆก็มีอะไรที่แอบไปซุ่มทำเหมือนกันย้ายนามสกุลปุ๊บงานมาเลยจริงๆมันก็มีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแต่เหมือนช่วงนี้เราหมดสัญญากับทางช่อง7เราก็เหมือนมีช่องว่างที่เรารับงานใหม่ๆมากขึ้นเช่นรีวิวนู่นรีวิวนี่หลายๆคนก็อยากให้เราเป็น beauty blogger บ้างหรือรีวิวสถานที่บ้างเราก็มีเวลาให้เราทำมันมากขึ้นเซ็นสัญญากับช่องใหม่กี่ปี5ปีค่ะมีละครมนรักดอกผักกระแยงคู่กับพี่ณเดชน์คุกิมิยะค่ะเรื่องแรกก็ประกบคู่กับณเดชน์เลยเป็นไงบ้างดีใจอยู่แล้วเนาะแล้วโบก็หันไปมองหน้ามิกนักข่าวก็ถามว่าทำไมต้องหันไปมองหน้ามิกโบก็บอกว่าอยากให้กำลังใจดีใจอยู่แล้วค่ะที่ได้เล่นกับพี่ๆไม่ว่าใครๆก็ตามทั้งดีใจและให้เกียรติด้วยมิกก็บอกว่าสู้ๆส่วนนักข่าวนะครับผมก็มาถามมิกทองระย้านะครับว่าแล้วมิกเองเนี่ยมีโอกาสจะตามไปไหมมิกก็บอกว่าตอนนี้เรายังอยู่ช่อง7เหมือนเดิมครับตอนนี้ก็มีละคร2เรื่องแล้วก็ทำงานเต็มที่เลยครับสัญญากี่ปีมิกบอกว่า5ปีครับโบก็บอกว่าเท่ากันเลยและประเด็นสุดท้ายครับเกี่ยวกับชุดที่โบเนี่ยใส่ชุดเดียวกับยาย่านะที่เป็นประเด็นดราม่ากันเรื่องชุดโบก็บอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยคือมันเป็นชุดที่ทางสไตลิสต์จัดมาให้เราแล้วเห็นว่ามันเข้ากับเราคือเราก็รู้ว่าพี่เขาบอกว่าชุดนี้ยาย่าก็ใส่เรามองว่าชุดนี้สวยก็คือว่าชุดนี้ไม่ได้มีชุดเดียวนะทุกคนน้อยใจไหมที่คนเปรียบเทียบก็บอกว่าไม่ได้น้อยใจนะครับผมเพราะว่าพี่ย่าเขาก็สวยของเขาอยู่แล้วเราก็มาสายตลกของเราแบบนี้แหละดีแล้วและนักข่าวก็ทิ้งท้ายไว้ว่าละครจะได้ชมเมื่อไหร่โบก็บอกก็น่าจะปีหน้าครับโอเคเคลียร์ทุกประเด็นนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้ไม่ว่าจะเป็นสถานะของทั้งสองคนก็คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรกันแต่ที่เขาทำให้ทุกคนเห็นไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวด้วยกันเซอร์ไพรส์วันเกิดกันถ่ายรูปคู่ลงรูปคู่ก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วนะครับผมว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหวานชื่นกันเลยทีเดียวถึงจะไม่เอ่ยถึงสถานะว่าเป็นแฟนกันก็ตามนะครับส่วนเรื่องสัญญาของโบเมลดาก็5ปีเท่ากับมิกทองระย้าที่เซ็นสัญญากับทางช่อง7สี5ปีเช่นเดียวกันทั้งคู่เนี่ยหมดสัญญาพร้อมกันและจะ ยังไงต่อหรืออิสระก็คงจะพร้อมกันเดินหน้าไปด้วยกันได้นะครับถึงจะอยู่คนละช่องก็ตามนะครับก็รอลุ้นในอนาคตส่วนละครใหม่ของโบน่าจะได้ดูในปีหน้านะครับและประเด็นที่ว่ามิกค์ ทองระย้ามีโอกาสจะตามไปไหมมิกก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่กับทางช่อง7ยาวๆ5ปีนะครับมีละคร2เรื่องทำงานตรงนี้ให้เต็มที่ซึ่งในอนาคตมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะอันนั้นก็ต้องไปพูดกันอีกทีหนึ่งแล้วล่ะนะครับโอเคก็เคลียร์ประเด็นกันไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบก็เอาเนื้อหามาพูดมาคุยกันในคลิปนี้และพวกคุณมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว